อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม ให้ลูกหลานอีกที
จุด จุด
ถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อด
เฮ้ย
ขอพรให้บารมีเจ้าปู่ขอพรให้บารมีเจ้าปู่ที่ทั้งสี่จงหมู่ที่พาสร้างน้องกันสร้างว่าท่านให้เสริมทรงบารมีสร้างว่าท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เฮ้ย โอ้ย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  อ่าผู้ใดทั้งลุกทั้งนั่งอาสิมาบนมาล่างผู้ใดมีแต่นั่งอาจสิได้ตารางเด้ เฮ้ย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  โอ้ยมาสอนทาหมอลำเด้อมาแก้วเพิ่นเด้อ จุด
ค่ะเป็นการรำถวายนะคะ
จุด
วอนปู่ขอหวยค่ะแต่งโดยแม่ครู่หอมหวนเทพรุ่งเรือง เอาวันนี้มาฟังเพลงครูนะคะฝากไว้นะคะ คู่ขวัญสืบตำนานอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมกับแม่ครู่หอมหวนเทพรุ่งเรือง
เพลงใดเนาะ
ค่ะสิแม่นครูเสียงแค้นแท่นใจ อดีตรักกุหลาบแดงจบสามก่อนนี่ก็สิมีก่อนใหม่มาฝากอีกแค่สองก่อน
ว่ามื้อนี้จัดเต็ม
จัดเต็มเลยเยี่ยม
ครับผม
หางเคียงเมื่อยแอร์แลบ่เมื่อยดอกมันบ่แดดแล้วก็บ่ฮ้อน
อ่ามาเอาบักม่วงลงท่านคุณพ่อคุณมากตั้งกันได้ครับเด้อครับคุณแม่ประไพนะครับเหมาสวนมาดามนกเลยมื้อนี้
เมื่อย
เมาได้อีกครึ่งสวนวันที่สิบห้าอีกมาดามหัวเป็นผู้เมา <laughs> กับกับแม่เตียง
ครับคาดซีเมนต์คู่ครับผม
ค่ะฟังเพลงซาซาจากผลงานเพลงนะคะ
ครับ สลับเลี้ยวไปครับเพราะว่าเสียงพ่อครับแม่คู่กับออกงานดูนะครับบ่ค่อยมีเสียงปานใด ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อของช่องแม่คู่ของหวนเฮาครับเข้าไปเบิ่งได้
ขาดซีเมนต์ครูครับผมฝากไว้ในกันแล้วกันครับ
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปีบ่ว่าชา นี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้า กำแพงเกสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรคำนี้คำพรตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเจ็ดสันอ้ายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยังเห็นอายหัวใจจนจอ เรื่องใน อดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้น้อ สิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ขอฝากไว้นะครับผมผู้ข้าที่เป็นครู
มวนบ่ มวนบ่ไม่ไงมวนบ่
ผู้ก่อนเสด็จตำนาน
มวนเสียงขอเสียงสวดๆเนี่ย
กำแพงเจ็ดสันอ้ายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยังเห็นอาย หัวใจจนจอเรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้น้อสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ค่ะผ่านไปค่ะซีเมนครูเนาะค่ะอยู่ในชุดสืบ
คู่ขวัญสืบตำนานครับผม
ผู้ควรสืบตำนาน
บอกบ่ถือแก่เกียบอกมา
เป่าสืบสานดีดีสืบตำนาน
คู่ขวัญสืบตำนานค่ะหลายผลงานเพลงนะคะเข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อที่ช่องแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองได้เบิ่งหลายผลงานเพลงนะคะ
ครับก็ขอฝากไว้ในกันแล้วกันครับคู่ขวัญสืบตำนาน
ค่ะ
มีเพลงใหม่ก่อนล่ำใหม่ก่อนล่ำเก่าเอามาผสมผสานกันนะครับมีหลายๆก่อนนะร้องคู่กัน
นุ่มเหย้าสาวสั่นก็มีนะคะ
แมน เงื่อนหน่อยนั่งเมื่อนล่าสุดคือ
อย่าหจำโอ้ว่าบ่ได้เนาะ
ครับหรือว่าครับผลงานเพลงที่แม่คู่ครับนำของคุณแม่ฮันนี่ศรีสารนะครับขึ้นมาลองใหม่ครับก็หลายผลงานเพลงเนาะครับเนาะ ครับต่อไปอดีตรักกุหลาบแดงครับผม
อดีตรักกุหลาบแดงค่ะเหลืออีกสามผลงานก่อนรับนะคะ
เอา ลุกขึ้นมาแม่ยาย อ่ามามวนน้ำกัน
เดือนกุมภาพันธ์มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงครั้งก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงครั้งก่อนกี่ เฮาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่หมาย มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง
ฝากไว้นะครับอดีตรักกุหลาบแดง
อดีตที่ปลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ๋ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นมัดความอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ
ที่หลายย่าปากกาตาย ภาพไป
น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
เอาไปตัดต่อ
ใจเพลิดเพลิดคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าคืนน้องบ่ลืมดวงยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอง
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเว้าบ่เสือนชายเอ๋ยชายนอสิกับตาพงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักน้องสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนนาอยู่ห่วงน้ำนางนอง สีนางคอยนอกคอยเจ้า เออ
อ่าสวดสวดนะครับสวดสวดเนี่ย โอ้อาจารย์เขาสงสัยสิล้านแตกจุงวันเนี่ย
เกือบเป็นลม ผ่านไปครับอดีตรักกุหลาบแดง
ค่ะ
ต่อไปด้วยเสียงแคนแทนใจ
เสียงแคนแทนใจนะคะแล้วก็รักไม่ลืมถึงรักต้องลืมนะคะ เตรียมตัวด้วยจังหน่อยจบสามก่อนนี่แม่นแฮ แฮต้นผ้าป่าออมนี่เนาะ
ครับผมเตรียมเตรียมทุกอย่างเด้อโอ้มันนี่ป่วยท่านมาหลายเด้มันนี่ ในกระเป๋าหลายอยู่ทุกอย่าง ครับ
เอากระตามาใส่รถสอดตี
เรียกเอาอันงามๆเด้อครับแบ่งร้อยก็มีเด้
ผู้ใดได้หางลอตเตอรี่ตัวใดก็เรียกดอกตัวนั้น
ตามดวงตามดวง
อันไหนพาขวดจงไว้ให้ยิ้ม
ได้ยินข่าวว่าน้อง เอ๋ยละคนที่อายหมายปองเดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ๋ยแก้มเปิ้นเวิน ลืมเสียงแคนบักอายเคยวอนไหวกาบปู เฮา ละกลับมาเด้อ กลับมากราบเด้อท่านเท้า เอ๋ยองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขนลำนำกัน เป็นคู่ขวัญ ถวายฟอน เมื่อนี้น้อง มีแต่เสียงนกแคนอายเอาน้ำมา ถวายท้าวเวสสุวรรณอันลือสื่อ หรือว่าข้าแต่แทนหรือว่าแน่นอแต่ฟ้า พลายเอ่ยแม่นบ่มีบุญชาย นี่เอ่ยแม่นบ่ลายสายแน่นเพ โอ้โห น้อ แฟน อาย
เสียงแคนแทนใจ
เสียงแคนแทนใจครับเป็นเวอร์ชันสองนะครับอ่าเวอร์ชันแรกอ่าแม่คู่รองคู่ครับอาจารย์สาธิตต้องจันทร์เวอร์ชันสองครับแม่คู่รองคู่ครับอาจารย์สมจิตบ่อทอง
เสียงแคนอ้ายนี่เป่าแทนใจ โอ้ยเมียผู้ใดมาคือใครแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมานั่งเศร้า เมื่อนี่อ้ายกลับมาบ้านเฮา เมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเก่าแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่าคิดถึงหนุ่มสาวเคยได้เว้าต่อกันวันเดือนผ่านนานนานเป็นปีแต่มาวันนี้หัวใจสะท้าน หลายปีผ่านไม่ได้เจอกันเสียงแคนไทยนั้นล่องลอยตาม คิดฮอดเด้เสียงแคนอายเป่าคิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลา บัดนี้เหลือเพียงความหลังที่ยังฟังให้ได้คิดเห็นหน้า อายเอ้ยคงหมดวาสนาที่เราเคยพามากราบพระทุกวัน
จำคำมันน้องผัดมาลืมวันที่เคยเว้ากับพี่ลานางเอ้ยอายกลับมาเธอนี้เสียงแค้นเศร้าเก่าใจ เป่าใส่ไผ่กะบอกคือใส่เจ้า ผูกคักสัมพันธ์บัดนี้มาอมทุกข์เป่าแค้นลาย ใจข่อยล่องลอยตามลมกลับมากราบก้มองค์ปู่เวสสุวรรณ มือนี้ลูกบ่มีเขา เสียงแค้นเศร้าเพราะผู้สาวแต่งงานถึงลูกเจ็บก็จะขอไว้วานผู้หญิงคนนั้นถ้ามีวาสนา
อายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้างมาชาตินี้คงหมดวาสนา ได้เจอกันแต่มีวันลางลา
โอ้แสดงว่างวดนี้หนึ่งมา
ถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
เด็กน้อยดิ
ฝันของอายถึงเป็นชีพมาลายมาขอไหวองค์ทองกำยังนอจังว่าเวนยังนอเฮ็ดให้มาพบพ่อแล้วดึงเจ้าห่างหนีเกิดชาตินี้ฮักไอ้บอสมหวังอายก็ยังมาหาเป่าแค้นวอนเจ้า
คุกเข่ากราบลงสามทีถ้าชาติหน้ามีขอให้เราคู่กันปู่เอ๋ยหัวใจสะท้าน อายเอ๋ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณให้บันดาลบารมี
เสียงแค้นอายองค์ท้าวเวสสุวรรณเคยได้ลำเป็นผู้ลำถวายปู่เจ้าแต่เข้าที่ห้องกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงสิงอยู่ในดวงใจ ให้ปู่โดน บันดาลด้วย
เสียงแคนแทนใจ อ่าสวดๆนะครับ
ผ่านไปครับผมเสียงแค้นแทนใจนะครับอยู่ในกูขวัญเสือตำนานฝากไปในกันแล้วกันผมสมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพลุงเรื่องนะครับและก็นั่งล่ำมีแต่โปรจบจบสวยๆงามๆ
ค่ะ ค่ะฝาก บ่งามก็ยอมแนว
แต่กับพี่น้องผู้ที่ร่ำที่ด้วยต่อไปในงวดที่สิบหก
เอาฝากผลงานก่อนล่ำก่อนใหม่นะคะกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่นะคะรอติดตามด้วยค่ะรักไม่ลืมลองแก้กัน
ครับผม นะครับแล้วก็ถึงรักต้องลืมที่ครูขวัญสืบตำนาน
ค่ะถึงรักต้องลืมนะคะของอาจารย์สมจิตรักไม่ลืม
ครับผลงานชุดใหม่นะครับออกมาใหม่ๆนิ้วๆกำลังไทยเอ็มวีนะไม่พูดป่ะครับ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าถูกเด้ใหม่ๆนิวๆ
โอ้สับสับสับไม่
ซับใหม่
ฝากไว้นะครับรักไม่ลืมนะครับล่าสุด
ค่ะ
นานเท่าไรพี่ก็จะรอ รอเฝ้ารอไม่มี วันลืม
เตรียมตัวเตรียมตัว
นั่งเต้นกันเลยได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอกเป็นอกเอวเป็นเอว เฮ้ย เฮ้ย
รักไม่จืดจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ถึงเธอเปลี่ยนใจ ชายใหม่กอดอกคะเนย รักเธอหมดใจ หญิงใดหาได้เปรียบเลย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยเพราะรักแค่ เธอ รักไม่คลอนแคลนเจ็บแสนเจ็บแสบแค่ไหน ขออวยพรชัยไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตาน้องเอ๋ย รักมันเสมอ อย่าได้เจอพบความปราชัยไปสลา บ่สั่งควันตาถึงแม้นเจ้าลืมพี่บ่เคยสั่งดีดีเก็บซ้ำกะบ่มางท่านเจ้าห่างเขาถิ่มปล่อยกับเมาใช้สิขันอาสารับรองเป็นคนทำสายน้ำเปลี่ยนใจปลา การเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปีกี่เดือนคอยท่าตราบใดฟ้ามีดาวไม่จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่ลืมน้ำบ่ท่วมหลังเป็ด เหตุบ่เกิดเป็นพอยอายสิคอยสิท่าคนเรือน เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยนไม่ลืมเลือนไม่ตายไม่ วางนางเอ้ยลาให้เจ้าสมโอราอย่าได้ไว้วันส่วนว่าชายนี้นั้นสิฝันพออยู่ผู้เดียวเจ้าลืมพี่พี่นั่นบ่ลีกเลี้ยวบ่ผันเปลี่ยนหัวใจขันเขาป่าลาไหล ให้ตาวคืนมา อาย
รักไม่ลืมนะคะ
ส่วนๆนะคร
ผ่านไปันะคะก่อนล่ำก่อนใหม่ของอาจารย์
บครับ
ขอบคุณครับ
สมจิตบ่อทองนะคะเด้อเข้าไปเบิ่งได้นะคะแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองเอาวันนี้พี่เพลงลองตอบกัน
เพลงตอบกันครับถึงรักต้องลืม
นะคะ ถึงรักต้องลืมนะคะ
ครับเป็นบทประพันธ์ของอาจารย์สมจิตบัวทองคือเก่านะครับติดตามครับ
ค่ะ
นานเท่าไรพี่ไม่ต้องรอ
รอเฝ้ารอแม้นไม่ เป็นผล
อาโจโจอีกเพลงหนึ่ง
จัว
น้องไม่เจือจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีใหม่ไปจากพี่เลย รักจนหมดใจ แม้ใครเขาจะเปรียบเปรย น้องขอเฉลย เปิดเผยปัญหาที่เจอ น้องเลยทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมา แต่งทั้งน้ำตา อำลาบอกพี่เสมอ
ชัดชัดชัด
อย่าได้โศกี รักพี่รักมันเสมอ ไม่มีแล้วเออ ไม่เผลอรักเลยมาแทนแฟนคนนี้น้องบ่มีหัวใจให้เขาไปดอกพี่บ่เคยคุยดีดีพอเป็นหนี้บังคับน้ำแม่นที่ห่างเขาทิ่มปอยบ่กลับมาอย่าสู่กันอาสาบ่ว่าน้ำเดือ สายน้ำจึงเปลี่ยนใจตาแม้การเวลาจะเปลี่ยนใจคน ใจน้องนั้นไม่เปลี่ยนวน ไปรักคน ที่ซื่ออย่างอาย อีกทีพี่จะคอยพาตราบใดฟ้ามีดาวไม่ตายถึงใจน้องมีเพียงอาย แต่อย่าหมายรักเราต้องลืมแม่น้ำที่ท่วมหลังเส แม่นเหตุที่เกิดเป็นหอยอายอย่าถอยอย่าขาน้องคอย เวลาไม่โยกย้ายเหมือนเก่า รักของเราขอให้เป็นตำนานงานวิวาห์น้องขอให้น้ำตาน้องขอห้องลาพี่บุญบ่มีทางแล้วมันมีแวววางใจ น้องลาพี่พี่นั่นบ่ใจลายบ่เปิดนายแนวใดคันเขาไล่ล่าหนีสิบวชที คอยหนีตามเธอ
มวนบ่แม่ยายมวนบ่ เอาสวดสวดให้แม่ครู่เฮาแหน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดรีอยู่ในในผลไก่โชคให้มาเด้อวันที่สิบหกนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าผ่านไปนะคะถึงรักต้องลืมขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับ